เอาละครับเราไปคุยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านลงไปครั้งเดียวเนี่ยไป4จังหวัดทั้ง4เลยนะครับ
ครับ ครับ
ท่านอนุทินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอนุทินครับ
ครับ
ครับ
ท่านครับเอาเป้าหมายการลงพื้นที่ของท่านไปรอบนี้ครับท่านครับไปดูอะไรไปสั่งอะไรไปเห็นจุดอ่อนจุดแข็งอะไรยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ
เป้าหมายหลักก็คือว่าจะต้อง เร่งลงไป หยุดสถานการณ์การระบาดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไออัตราการระบาดทั่วประเทศดูค่อนข้างจะดีขึ้นแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล แต่มีอยู่ที่เดียว
ครับ
กลุ่มจังหวัดเดียวก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้บวกสงขลานี่นะครับดูแล้วเนี่ย
ครับ
อัตราการแพร่ระบาดมันไม่ลดลง แล้วก็ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าก็ไม่เพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ว่า ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับเหนือ 2,000 เคสต่อวัน ก็เลยคิดว่าน่าจะ ลงไปดู ว่าเขามี ปัญหาอะไรที่เราสนับสนุนได้เพื่อให้ทำการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยมัน เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ได้ลงไปดูครับ
ครับมันมีตัว เหตุปัจจัยอะไรครับท่านที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังเยอะอยู่นะครับท่านครับ
ผมคิดว่ามันเป็นวิถีชีวิตในพื้นที่ตรงนั้นด้วยซึ่งเราก็ พยายามจะเข้าใจอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งที่จะ หยุด หรือว่าควบคุมการระบาดได้ในระดับหนึ่งก็คือเราต้อง เร่งจัดวัคซีนลงไป
ครับ
ให้ ถึง กลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดซึ่ง ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็คิดว่า ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้เนี่ย พื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้บวกจังหวัดสงขลาด้วยเนี่ยก็น่าจะ ได้รับวัคซีนนะครับครบ ตามกลุ่มเป้าหมาย คือ 70% ของประชากรก็คือประมาณ 3,500,000 คน
ครับ
ซึ่ง ในทาง ระบาดวิทยาเนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้า ประชากรได้รับวัคซีนในจำนวน เท่านี้แล้วเนี่ยการระบาดก็จะ เบาบางลงนะครับแล้วก็
ครับ
การเสียชีวิตกับการเจ็บป่วยหนักก็จะลดลงซึ่งเราก็คาดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับภายในเดือน
ครับ
พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้แล้วก็จัด วัคซีนไฟเซอร์ นะครับเพิ่มลงไปเพราะว่า เขา มีอยู่อีกประมาณ1 ล้านคนเท่านั้นเองที่ รอ วัคซีนตัวนี้อยู่นะครับรอการฉีดวัคซีนอยู่เราก็ต้องเร่ง ทำการฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็ วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ สร้างภูมิคุ้มกันเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ถือว่าเป็น พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงเราต้องเข้าไปควบคุมการระบาดก็ต้องจัดวัคซีนไฟเซอร์ทั้งสองเข็มเนี่ยไปให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่
ครับ
ภาคใต้ตอน
ครับ
ครับผม
ทราบว่ามันมีการระบาดของหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับท่านครับถึงต้องใช้ไฟเซอร์ซึ่งน่าจะคุมได้ดีกว่าตัวอื่น
ก็ยังเป็นสายพันธุ์ที่ยังอยู่ในเมืองไทยนะครับไม่ใช่เป็นหลายสายพันธุ์ที่เราไม่รู้จัก แต่ว่า
ครับ
วิถีชีวิตอย่างที่ผมเนี่ยครับมันมีเรื่องของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นด้วยนะครับประกอบกับเรื่องของ
ครับ
วัฒนธรรมนะครับกิจกรรมทางศาสนาต่างๆถ้าเรา ไปแตะตรงนั้นมาก มันก็เดี๋ยวจะมีประเด็นอะไร ขึ้นมา ซึ่งเราคิดว่าการเข้าไปควบคุมสถานการณ์โดยเร่ง จัด วัคซีนเข้าไปให้กับ ประชากรในสามจังหวัดนั้นเนี่ยน่าจะ ได้ผล มากกว่านะครับ
ครับ
ก็ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจให้กับ ท่านเหล่านั้นว่า อาจจะต้องมีการปรับวิถีชีวิตใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับใส่ หน้ากากอนามัยล้างมือ แล้วก็ ใช้ Universal Prevention นะคือการระมัดระวังตัวอย่างสูงสุดเนี่ยก็ให้ทาง เขตสุขภาพที่ 12 ที่อยู่ ในที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่นั้นอยู่นะครับตลอดจนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆก็จะ เข้าไปทำความ เข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มี
ครับ
กลุ่มจากกรมอนามัยกรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็พี่น้องอสม.ที่ จะเข้าไปช่วยดูแล ในสถานการณ์ก็มั่นใจว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า หลังจากได้พบปะกับ กลุ่มอสม.อาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยก็ทุกคนก็มีความเข้าใจดีแล้วก็ให้ความร่วมมือแล้วเขาก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ
ครับ
เป็นคนที่นับถือศาสนาเดียวกันเป็นคนที่คุ้นเคยกันกับชาวบ้านทั่วไป เท่าที่สัมผัสและพบปะมาเนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วก็พร้อมจะให้ความร่วมมือครับ
ครับความเชื่อที่เกี่ยวกับวัคซีนเนี่ย อันนี้ตกลงทำความเข้าใจกันแล้วหรือยังครับท่านครับว่ามัน
ตรงนี้น่าจะเคลียร์ได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
ที่ต้องขอบคุณกลุ่มอสมทาง ฝ่ายปกครองนะครับ ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทาง พวก ศึกษาธิการจังหวัดอะไรเหล่านี้เขาเข้าไปทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้มันมีดราม่าเยอะอยู่เหมือนกันมีการ ไป ก็เรียกอะไรไปบิดเบือน ข้อเท็จจริงไปสร้างข่าวบอกอย่างเช่นบอก วัคซีน พวกนี้เนี่ยมันสกัดมาจาก อะไรไขสันหลังของหมูอะไรก็มีพูดไปเรื่อยเลยฮะ
อืม
ก็ซึ่งมันไม่มีความจริงใดๆเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่มากเพราะว่า เราสามารถพิสูจน์ให้เห็นในทางเอกสารในทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วก็ได้ผู้นำศาสนานะครับท่านประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดท่านก็โอ้โหให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากนะครับ
ครับ
สิ่งที่ จะดู สิ่งที่น่าจะทำให้ทุกอย่างเกิดความ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็คือ วัคซีนไฟเซอร์นี่เราสามารถไปฉีดให้กับ เด็กนักเรียนลูกหลานอายุ 12 ขึ้นไปด้วยซึ่งเมื่อวานก็มีการระดมฉีด นะครับในพื้นที่ ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเต็มที่ก็ คิดว่าสถานการณ์จะต้อง ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับศักยภาพการฉีดนะครับพอท่านเติมวัคซีนไปให้เขาเพื่อจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดในศักยภาพทั้งโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอหรือว่ารพสตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยในการเร่งฉีดวัคซีนตรงนี้เนี่ยจะทำได้ตามเป้าหมายไหมครับท่านครับ
มั่นใจว่าเข้าเป้าแน่นอนนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วไอสถานบริการ ทางด้านสุขภาพ ของเราไม่ใช่เฉพาะใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
พูดถึงว่าภาพทั่วประเทศเนี่ยเขามีความพร้อมมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่ ตั้งแต่ระบบการจัดส่งวัคซีนตั้งแต่ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานเก็บรักษาวัคซีนผู้ที่จะต้องนำวัคซีนออกมาแล้วนำมาผสมมา ดูดวัคซีนใส่หลอดเข้าไปแล้วก็ คุณพยาบาลหรือคุณหมอที่เป็นผู้ที่ ทำงานฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตรงนี้มีความพร้อมมากครับ มีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเป็นข้าราชการเป็นอาสาสมัครนะครับอย่างคุณหมอที่อยู่นอกระบบราชการเนี่ยพอวันหยุดราชการท่านก็มาช่วย
ครับ ครับ
ฉีดวัคซีนด้วยในเรื่องของความพร้อมของการจัดการฉีดให้กับประชาชนเนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ
อืม
อย่างเมื่อวานวันเดียวก็ฉีดได้ ล้านกว่าเข็ม
ครับ
นะครับซึ่ง ถ้าเราฉีดในอัตราอย่างเงี้ย 700,000 800,000 เข็มต่อวันเนี่ย มัน มัน เพียงพอแล้วก็ มีความทันต่อสถานการณ์อยู่แล้วครับ
ครับนอกจากท่านไป ช่วยวัคซีนเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะทั้งส่วนกลางเราต้องไปช่วยอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านครับเพราะตอนนี้นอกจากว่า4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เดี๋ยวนี้พัทลุงก็เยอะเหมือนกันนะครับสัดส่วนนครศรีธรรมราชกลายเป็นพื้นที่สีแดงไปอีกหนึ่งจังหวัดแล้วเนี่ยเป้าหมายมีพิเศษไหมครับท่านเดี๋ยวเรามีสปก.ส่วนหน้าเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยที่จะทำให้ควบคุมพื้นที่เป้าหมายตรงนี้ครับท่านครับมีเป้าหมายอย่างไรตรงนี้ไหมครับ
คือ ไอตัววัคซีนที่กระจายตอนนี้เนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่า ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาแล้วก็ เหลืออีก2 เดือนที่เหลือเนี่ย การเข้ามาของวัคซีนที่เราได้ทำการจัดซื้อจัดหาไว้เนี่ยมันนิ่งแล้วเรารู้แล้วว่า ในแต่ละสัปดาห์จะมีวัคซีนยี่ห้อไหนเข้ามาเท่าไหร่ เป็นไปตาม
ครับ
ข้อตกลงที่เรามีไว้กับ ผู้ผลิตวัคซีนในสัญญานะครับทุกอย่างเลย
มาตามนัดหมดแล้วนะครับท่านครับ
ไม่มี ล่าช้าไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เราวางแผนในการที่จะส่งไป ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ แต่หากมีจังหวัดที่มีการ ปะทุของการระบาดเนี่ย ในเรื่องตรงนั้นเนี่ย เราก็ต้องเตรียมในเรื่องของสถานพยาบาลซึ่งทุกจังหวัดเนี่ยเขามีแผน มีทั้งโรงพยาบาล ประจำจังหวัดโรงพยาบาลในเครือข่ายแล้วก็โรงพยาบาลสนาม และตอนนี้เราใช้วิธีการตรวจแบบ ATK ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ผู้ที่ตรวจ ATK นะครับ มีผลออกมาเป็นบวก เขาก็สามารถที่จะแยกตัวเป็น Home Isolation การกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วทาง รัฐบาลก็จะจัดส่งเวชภัณฑ์ยาของจำเป็นต่างๆในระหว่างกักตัวเนี่ยพร้อมอาหารด้วยเนี่ย ไปยังบ้านของผู้ที่ติดเชื้อทุกคน แล้วก็มีระบบ Community Isolation CI เนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ในบางพื้นที่อย่างพื้นที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ย CI ก็จะ work กว่า Home Isolation เพราะว่า ผู้คนเหล่านี้เขาอยู่กัน ด้วยขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับเราก็จัดให้มี การกักกันแบบชุมชนนะครับกักกันตัวแยกกักกันตัว แล้วก็ ถ้าดูแล้วยังมีอาการที่เพิ่มมากขึ้น นะครับเป็นสีเหลืองเนี่ยเราก็มีโรงพยาบาลสนามมีแบบ hospital นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเข้าไปในระบบแล้วตอนนี้ระบบนี้ค่อนข้าง จะนิ่งแล้วก็บริหารจัดการได้นะครับเรื่องหยูกยา ที่นำมาใช้รักษา เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยก็มีการ กระจายส่งลงไปยัง จังหวัด ทุกจังหวัดนะครับถ้าจังหวัดไหนมีการติดเชื้อเยอะก็ เพิ่มจำนวนยาเข้าไปนะครับ
ครับ
ครับ
ให้มีความเพียงพอก็ค่อนข้างที่จะ เป็น ระบบที่ แผนที่วางไว้ก็ ไม่มีตรงไหนที่หลุดออกไปแบบ control ไม่ได้ครับ
ถ้าดูตามเป้าหมายท่านว่าสิ้นตุลานี้ต้องได้ 70%นี่คือเข็มแรกทั้งหมดใช่ไหมครับถ้าได้ 70%ก็
ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คิดว่าจะคุม 4จังหวัดชายแดนจะ
นะครับ ครับ
ควบคุมการแพร่ระบาดให้ตัวเลขลดลงได้
ครับ แล้วก็
ครับ
เข็มแรกคือครบใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
วัคซีนไฟเซอร์จะต้องฉีดเข็ม2หลังจากนั้นประมาณ3สัปดาห์ซึ่งเราก็
ครับ
อืม
จัดเตรียมเข้าไปก็ แต่ว่า พอได้รับเข็มแรกแล้วตัวไฟเซอร์เองก็สามารถสร้างภูมิที่จะ ป้องกันสายพันธุ์ที่รุนแรงในพื้นที่นั้นได้นะครับตั้งแต่เข็มแรก
อ่า
แล้วก็
ไฟเซอร์1 ล้านโดสเนี่ยก็คือไปเป็นเข็มสองถูกไหมครับท่านครับ
ไม่ใช่ครับ ไฟเซอร์คือในก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีฉีดแบบฉีดเป็นทั้งซีโนแวค2เข็มฉีดทั้งแอสตรา2เข็ม แล้วก็มาฉีด
ครับ
ซีโนแวคบวกแอสตรา ใน3,500,000 คนเนี่ย2 ล้าน กว่าคนเนี่ยได้รับการฉีดไปแล้ว
ครับ
ด้วย วัคซีนทั้งซีโนแวคทั้งแอสตรานะครับซึ่งผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็มเนี่ยก็ยังมีภูมิที่จะ ป้องกันตัวเองได้ ผู้ที่รับซีโนแวค2เข็มนะครับก็จะถูก
อืม
เติมด้วยเข็มที่3คือแอสตราเซเนกา
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้1 ล้านคนเนี่ยประมาณ1 ล้านคนที่เหลือเนี่ย นะครับในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย เราก็เร่งปิดเกมไปโดยการเติมไฟเซอร์เข้าไป เพิ่ม
อืม
วัคซีนไฟเซอร์เข้าไปนะครับ
ครับ
ภายในสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤศจิกายน ใน กลุ่มเป้าหมาย 70% ของประชากรใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้รับวัคซีนครบทั้งเข็ม1เข็ม2นะครับ
ครับ
ก็สอดคล้องกับช่วง1 ธันวาคมซึ่งก็ พวกเขาเหล่านั้นก็น่าจะมีภูมิคุ้มกัน ที่ เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งน่าจะทำให้เกิดความปลอดภัยถ้าจะมีกระเซ็นกระสายมีการติดเชื้อ บ้างเนี่ยก็จะเป็น น่าจะเป็นการติดเชื้อแบบไม่มีความรุนแรงแล้วก็ไม่มีจำนวนที่มากซึ่งระบบการสาธารณสุขของเราก็สามารถที่จะดูแล พวกเขาได้อยู่แล้วครับผม
ครับทีนี้ถ้าพูดถึงแผนการเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายนนี้กับตัวเลขที่หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องของจำนวนยอดผู้ติดเชื้อในประเทศยังหลักหมื่นอยู่เนี่ย เป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรองอนุทินคิดว่าเราจะต้องปรับตัวเลขตรงนี้ ให้ลดลงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและชาวต่างชาติยังไงครับท่านครับ
ก็อย่างที่ได้เรียนมาตลอดทั้งรายการนี้ครับว่า ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยการกระจายวัคซีนก็ น่าจะครบถ้วนตามกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้คือ 70% ของประชากรนะครับ
ครับ
เราฉีดให้กับประชากรทุกคนในประเทศนี้ซึ่งคำว่าประชากรก็คือ ทุกสัญชาติที่อยู่ในประเทศนี้เราก็จะฉีดให้เขาหมดเพราะฉะนั้นไอ้ความครอบคลุมของ ผู้ที่ได้วัคซีนเนี่ยมันก็จะครอบคลุมทั้งประเทศอยู่นะครับ เราก็ยังรณรงค์ให้มีการ ใช้ชีวิตแบบ new normal นะครับแบบ ป้องกันตัวเองสูงสุด แล้วก็ เรามั่นใจว่าเมื่อมี การรับวัคซีนกันทั่วประเทศแล้วนะครับ อัตราการติดเชื้อ แพร่เชื้อก็จะลดลง อัตราการเสียชีวิตก็จะลดลงอย่าง มีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ผู้ที่จะ เจ็บป่วย ที่มีอาการหนัก มากๆเนี่ยก็จะลดลงเป็นอันมากเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้า มันไม่ใช่ cover ได้ทั้ง 100% แต่ว่าถ้าจะมีกลุ่มที่โชคไม่ดีที่ เกิด มีไปติดเชื้อที่ไหนมาแล้ว มีอาการขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีจำนวนเตียงจำนวนแพทย์จำนวนเวชภัณฑ์แล้วก็ยาเพียงพอที่จะให้การดูแล พวกเขาเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินกิจกรรม
ครับ
ต่างๆของ ผู้ประกอบการของประชาชนของผู้ที่ ต้องหารายได้ นะครับมาจุนเจือครอบครัวมายังชีพเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ทำได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้การระมัดระวังแล้วก็ การ ใช้ชีวิตแบบ New Normal ที่ผมได้กราบเรียนเอาไว้เนี่ยนะครับก็ต้องอยู่กับมันไปแบบ ลดความรุนแรงของมันแต่มันก็ยังคงอยู่เพราะว่า มันยังมีการ สัญจรไปมาของผู้คนอยู่แต่เรา ก็จะต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ ให้ทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ทั้งทางด้านการประชาสัมพันธ์ทางด้านการป้องกันโรคควบคุมโรครักษาพยาบาลนะครับก็พยายามทำให้ครอบคลุม
อืม ครับ
ปัจจัยให้มากที่สุดครับ
ครับผมเอาละครับชัดเจนครับท่านอนุทินครับขอบพระคุณนะครับท่านครับเช้านี้ครับสวัสดี
ครับ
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 ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอืม
ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล
ครับ
นะครับก็ลงท่านก็ลงไปก็ได้ช่วยขยับขับเคลื่อนนะผมก็เชื่อว่า
ก็ ใช่
ตรงไหนขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ไปเติมได้
ครับ
นะครับ